สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เทมิเล่าเรื่องเงิน พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูวิวัฒนาการของการเงิน ตั้งแต่ยุคแรก ๆ จนถึงโลกของคริปโตสกุลต่างๆ ในทุกตอนครับ วันนี้เราจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นของการเงินกันเลย ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน เมื่อยังไม่มีเงิน ระบบแลกเปลี่ยนสินค้า หรือ Barter System คือวิธีการค้าขายหลัก ผู้คนจะแลกสินค้าตรงกัน เช่น ข้าวแลกเนื้อ ผ้าแลกเครื่องมือ หรือสัตว์เลี้ยง แลกกับเครื่องมือการเกษตร แต่ปัญหาของ Barter คือ Double Coincidence of Wants หรือการที่คนสองคนต้องการสิ่งที่อีกฝ่ายมีพอดี ซึ่งเป็นเรื่องยากมากครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าชาวนาอยากได้เนื้อ แต่คนเลี้ยงสัตว์ต้องการผ้า ชาวนาก็ต้องหาวิธีแลกเปลี่ยนกับคนอื่นอีกหลายคน จนสุดท้ายได้เนื้อมา นี่ทำให้การค้าขายซับซ้อน และใช้เวลานานมากครับ เพื่อแก้ปัญหานี้ ผู้คนจึงเริ่มใช้สิ่งที่มีค่าเป็นตัวแทนเงิน เช่น เปลือกหอย หิน เมล็ดพืช และโลหะมีค่า สิ่งเหล่านี้สามารถแลกเปลี่ยนได้ง่าย และเก็บมูลค่าไว้ได้นานครับ ในเมโสโปเตเมีย จีน และอาณาจักรโรมัน การใช้โลหะมีค่าและเหรียญเงินเริ่มแพร่หลาย ตัวอย่างเช่น โรมันใช้เหรียญเงินเดนาเรียส จีนใช้เหรียญทองแดงรูปสี่เหลี่ยมรูตรงกลาง ซึ่งทำให้ระบบการค้าขายสะดวกขึ้นมาก และช่วยสร้างระบบการเงินที่สามารถติดตามมูลค่าและความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้นครับ เงินช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่กว้างขึ้น และสามารถสะสมความมั่งคั่งได้ ผู้คนเริ่มวางแผนระยะยาว เช่น สร้างบ้าน ทำฟาร์ม ขยายกิจการค้าขาย หรือเก็บสะสมทรัพย์สิน นอกจากนี้ เงินยังช่วยให้เกิดระบบราคา ทำให้ผู้คนรู้ว่าควรแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างไร ให้ได้ประโยชน์สูงสุด และยังทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างเป็นระบบ เริ่มเกิดตลาด ร้านค้า และอาชีพใหม่ ๆ ขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของระบบการเงินที่เรารู้จักในปัจจุบัน และนี่คือเหตุผลที่โลกสมัยใหม่ ยังคงต้องพึ่งพาเงินไม่ว่าจะเป็นเงินกระดาษ ธนบัตร หรือแม้แต่คริปโตสกุลใหม่ ๆ เพราะแนวคิดพื้นฐานที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุค Barter จนถึงเงินเหรียญยังใช้ได้ดีจนถึงปัจจุบัน นั่นคือเรื่องราวของการเงินยุคแรก จากการแลกเปลี่ยนสินค้าไปจนถึงเงินเหรียญครับ ใน EP ต่อไป เราจะพาไปดูยุคที่เงินเริ่มถูกใช้ในอาณาจักรใหญ่ ๆ และการเกิดขึ้นของระบบธนาคาร อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่ฟังเทมิเล่าเรื่องเงิน และพบกันใหม่ในตอนหน้า